ต่อไปตั้งแต่สิบเก้าไปถึงเก้าสิบแปด ตั้งแต่สิบเก้าถึงเก้าสิบแปดก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันไป ดูนะเริ่มจากสิบเก้าก่อนสิบเก้าบาลีตั้งแต่หลักสิบเก้าขึ้นไปนะจนถึงหลักร้อยเนี่ยนะทุกสิบ ถ้าเป็นหลักสิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้าและเก้าสิบเก้า ท่านจะนับ จะนับโดยใช้สังขยาถัดจากเก้าขึ้นไป แล้วลบออกหนึ่ง ยี่สิบลบหนึ่ง สามสิบลบหนึ่ง สี่สิบลบหนึ่ง แต่ท่านไม่ได้ใช้คำว่าลบแต่ท่านใช้ว่าคำว่าเอกูนะ ดูคำว่าเอกูนะก่อน อูนะตัวนี้แปลว่าน้อย อูนะแปลว่านิดอูนะแปลว่าลดอูนะแปลว่าหย่อนอูนะอูนะแปลว่าพร่อง ห้าสิบหย่อนหนึ่งห้าสิบพร่องหนึ่งห้าสิบหักออกหนึ่ง ห้าสิบลดลงหนึ่ง ดังนั้นพอ อูนะแล้วก็ตามด้วยเอกะก็จะเป็นเอกูนะเอกูนะแล้วก็ใส่หลักสิบเข้าไป เอกูนะวีสติวีสติเนี่ยยี่สิบก็แปลว่ายี่สิบหย่อนหนึ่งถ้านับตามคำบาลีท่านจะนับว่ายี่สิบหย่อนหนึ่ง แต่เราเลขไทยไม่นับอย่างนั้นเราก็นับว่าสิบเก้า ตัวเลขจึงไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นสิบเก้าตามภาษาไทยบาลีมีใช้ไหมนวะสตัง นวะเก้าสตังเอ้ยไม่ใช่ ทัสะไม่ใช่สตังนวะทัสะ สิบเก้า ยี่สิบเก้าก็จะกลายเป็น นวะวีสติ สามสิบเก้าก็จะกลายเป็นนวะติงสติบาลีบาลีไม่มีใช้ ไม่มีใช้เลย ดังนั้นหลักสิบเก้า สิบเก้าเนี่ยตั้งแต่สิบเก้าขึ้นไปถึงเก้าสิบเก้า ท่านจะใช้หลักสิบเต็มแล้วบอกว่าหย่อนหนึ่ง ยี่สิบหย่อนหนึ่ง สามสิบหย่อนหนึ่ง แปดสิบ เก้าสิบหย่อนหนึ่ง ทีนี้เราต้องจำหลักสิบเหล่านี้ก่อน ยี่สิบบาลีว่า วีสติสามสิบ ติงสติสี่สิบจตาลีสติได้ไหม ทำไมไม่ได้จตาลีสติ ห้าสิบ ห้าสิบ ปัญญาสะนะปัญญาสะหกสิบ นะฉัตฉัตถีหรือฉัตถิ ฉัตถีเจ็ดสิบ สัตตติแปดสิบ อาสีติเก้าสิบ นวุติและหลักร้อยสตะนะสตะ เป็นสองพจน์ก็สตังสตานิได้ ก็แปลอย่างนั้นก็ได้ครับไม่ผิดครับนั่นคือคำแปลครับ คำแปล เอาละ เราจะเริ่มดูตั้งแต่สิบเก้าเป็นต้นไปเอกูนะวีสะสัทธปทมาลาวีสะก็ได้วีสติก็ได้ซึ่งในที่นี้ก็จะอธิบายไว้ว่าระหว่างมีติกับไม่มีติเนี่ยต่างกันยังไง ดูสัทธปทมาลาก่อน เอกูนวีสะสัทธปทมาลา ตั้งแต่สิบเก้าถึงเก้าสิบแปดบอกไว้แล้วว่าเป็นอิทธิลิงเอกพจน์เท่านั้น ตอนนี้ต้องหักเหความรู้สึกเมื่อกี้ตั้งแต่สองถึงสิบแปดเนี่ยเป็นสามลิงพหูพจน์ใช่ไหม แต่ว่าตั้งแต่สิบเก้าถึงเก้าสิบแปดต้องทำใจว่าเป็นอิทธิลิงเอกพจน์เท่านั้น ตอนนี้ให้ทำใจไว้ว่าอิทธิลิงเอกะ อิทธิลิงเอกะ ดูนะ ปฐมาเอกูนวีสังทุติยาก็เอกูนวีสังตอนนี้อย่าไปใส่ใจโยนะเพราะมันไม่ใช่โยแล้วนะ มันเป็นสีเป็นอังแล้วนะตอนเนี้ย มันเป็นเอกพจน์แล้วอ่า เอกูนวีสังเอกูนวีสังตั้งแต่ตติยาจนถึงสัตตมีเป็นเอกูนวีสายะเหมือนกันหมดเลย ทีนี้เราจะเห็นหรอว่าแม้แต่สิในอิทธิลิงก็เป็นอังได้ เฉพาะสังขยาที่เป็นอิทธิลิงอย่างเดียวคือสิบเก้าถึงเก้าสิบแปด ดูนะปฐมาบอกเลยว่าสิเป็นอัง สิเป็นอัง ส่วนทุติยานั้นอังวิพัตอยู่แล้วไม่ต้องอธิบาย ลบสระหน้าเท่านั้น เอกุณวีสังปฐมาวิพัตนั้นบอกว่าสิเป็นอังอาเทศสิวิพัตเป็นอังแล้วก็ลบสระหน้าเป็นเอกูณวีสังยี่สิบอ่าสิบเก้าไม่ใช่ยี่สิบเก้า สิเป็นอังบอกสั้นๆแค่นี้สิเป็นอัง ส่วนวิธีลบสระหน้าอะไรนั้นไม่ต้องบอกอีกหรอกเพราะว่ามันง่ายเกินที่จะบอกแล้ว ถ้าลบก็มาถึงตั้งแต่ปุริสะมาถึงตรงนี้ลบเป็นร้อยครั้งพันครั้งแล้ว รู้ลบสระหน้ามีสระสองตัวเมื่อไหร่นิยมลบตัวไหนให้ดูว่าเหลือตัวไหนตัวอีกที่ไม่เหลือนั่นคือถูกลบไป ส่วนเอกุณวีสังตัวที่สองอังวิพัต ไม่ต้องอาเทศอะไรลบสระหน้าอย่างเดียวทีนี้เอกุณวีสายะนาสะสมาสะสมิงห้าวิพัตนี้อาเทศเป็นอายะเหมือนกับกัญญายะที่ผ่านมาแล้ว นาสะสมาสะสมิงห้าวิพัตเป็นอายะ เมื่อมีทั้งสะและมีทั้งอายะ ถ้าไม่ลบก็ไม่ได้ก็ต้องลบสระหน้าเหมือนเดิม เป็นเอกูณวีสายะ นาสะสมาสะสมิงเป็นอายะ เพราะเป็นอิทธิลิงเนี่ยนะอิทธิลิงอันนี้คือรูปแบบอิทธิลิงอยู่แล้ว จึงได้รูปทั้งหมดมาเป็นเอกูณวีสังเอกูณวีสังเอกูณวีสายะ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  เหมือนกัญญายะกัญญายะกัญญายะทั้งห้าวิภัตนั่นแหละเหมือนกัน พอไม่ต้องมองนานทีนี้ถ้าเราจะเอาคำคำนี้เนี่ยนะไปขยาย คำที่เป็นปุงลิงก็ได้ ขยายคำที่เป็นอิทธิลิงก็ได้ขยายคำที่เป็นนปุงสกลิงก็ได้แต่ว่าคำที่จะถูกเอกูนวีสังขยายนั้นต้องเป็นพหูพจน์ ตามลิง เพราะว่าสิบเก้าเนี่ยมันจำนวนมากนี่ มันกำจัดไอ้จำกัดวิธีนี้เฉพาะตัวสังขยามันเองแต่ตัวสุทธนามก็เป็นเรื่องของสุทธนามไม่เกี่ยวข้องกัน ถ้าขยายปุริสะก็จะกลายเป็นเอกูนะวีสังปุริสา เอกูนะวีสังกัญญาโย เอกูนะวีสังจิตตานิ เอกูนะวีสังปุริสาบุรุษทั้งหลายสิบเก้าคน แต่เอกูนวีสังนี่เป็นเอกูนวีสังเดิม ถ้าพูดตามนี้ปุ๊บ กลายเป็นว่า ตัวตั้งกับตัวขยายเนี่ยเริ่มจะแปลกไปจากกฎกติกาตามปกติเพราะปกติมีอยู่บอกว่าตัวตั้งและตัวขยายต้องมีลิงวิภัตและวจนะตรงกันเห็นไหม แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะไม่ตรงแล้ว เอกูนวีสังเป็นอิทธิลิงเอกพจน์นี่ปุริสาเป็นปุงลิงพหูพจน์นี่ ลิงก็ไม่ตรง วจนะก็ไม่ตรงแล้วขยายกันได้ยังไง อันนี้เป็นระเบียบเฉพาะตัวสังขยาในหลัก สิบเก้าถึงเก้าสิบแปดเท่านั้น เป็นหลักของตัวเลขนี้ที่มันจะต้องมีรูปเป็นอย่างนี้ แต่ให้เข้าใจว่ารูปมันน่ะนะรูปมันน่ะมันเป็นเอกพจน์อิทธิลิงก็จริง แต่สภาพของมันมันก็ขยายได้ทั้งปุงลิงอิทธิลิงและนะปุงสกลิงที่เป็นพหูพจน์ ได้หมดนั่นคือมันนับเลขจำนวนมากแม้ตัวมันจะเป็นเอกพจน์แต่มันนับว่าจำนวนมาก แต่ตัวศัพท์มันเป็นเอกพจน์เพราะวิธีของมันเป็นอย่างนั้น จบแล้วสงสัยถาม เอกูนะวีสัง เพื่อจะให้เข้าใจหลักสังขยาตั้งแต่ยี่สิบไปจนถึงเก้าสิบแปด เพราะสิบเก้าถึงเก้าสิบแปดอยู่ในกติกาเดียวกันคือเป็นอิทธิลิงเอกพจน์เราเปิดไปดูหน้าแปดสิบสี่ ท่านสั่งเพิ่มเอาไว้ตรงนี้ว่าวีสะก็คือยี่สิบเพราะเอาเอกูนะออกไปแล้วเนี่ยวีสะยี่สิบถึงอัฏฐปัญญาสะ อัฏฐปัญญาสะนี้เท่าไหร่ ห้าสิบแปดนะ กับเลขกันซะ ห้าสิบแปด จำแนกตามเอกูนวีสังเป๊ะเลยยังไงอย่างนั้นเลย เพราะอะไรเพราะว่าเลขกลุ่มนี้เนี่ยลงท้ายด้วยสะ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 เหมือนกันได้ วีสติก็เป็นวีสะได้ ติงสติก็เป็นติงสะได้ จัตตาลีสติก็เป็นจัตตาลีสะได้ แล้วก็ปัญญาสะก็เป็นสะอีกดังนั้นเลขสิบทั้งห้าหลักเนี่ย เอ๊ะห้าหลักไหมยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบสี่หลัก ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบนี้เนี่ย ให้ไปจำแนกตามสิบเก้า ดังนั้นพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ตัวเลขยี่สิบไปจนถึงห้าสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามไล่จุดๆไปห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดให้จำแนก ตามเอกูนะวีสะ คือเป็นอิทธิลิงเอกพจน์เหมือนกัน แล้วก็ทำเหมือนกันอย่างนั้นแหละวีสังวีสังวีสายะสายะสายะ อัฏฐะปัญญาสะครับอัฏฐะปัญญาสังอัฏฐะปัญญาสังยาสายะสายะสายะจบ เพราะมันลงท้ายด้วยสะสะเหมือนกัน ทีนี้มาดูนะ ตั้งแต่เอกูนะวีสตินั่นคือจนถึงอัฏฐนวุตินี่เป็นหลักสิบเก้าถึงเก้าสิบแปดท่านบอกว่าถ้ามีติลงท้าย ไม่เป็นสะแต่เป็นติ ถ้ามีติลงท้ายให้จำแนกตามรัตติศัพท์ฝ่ายเอกวจนะ เพราะมันลงท้ายด้วยติรัตติศัพท์ก็เป็นอิถีลิงติอีการัน พอมาเป็นติก็เป็นอิถีลิงอีการันแต่ว่าให้จำแนกเฉพาะฝ่ายเอกพจน์ ถ้ามีสะลงท้ายให้จำแนกตามเอกูนวีสะถ้ามีอีลงท้ายถ้ามีอีลงท้ายเช่นปัณณรสีจตุทสีพวกนี้ สิบสี่ สิบห้าค่ำเนี่ยลงท้ายด้วยสระอี นะให้จำแนกตามอิทธิศัพท์ฝ่ายเอกวจนะ ก็คือจำพวกกลุ่มปูรณสังขยาที่กล่าวต่อไปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอีอีนั่นเลยเนี่ย ปัทโมปัทมาปัทมังแล้วก็จตุโถจตุถีจตุถังปัญจมีอัฏอัฏฐีสัตตมีพวกนี้ใช่ไหมนี่มันลงอีอีอีให้ไปจำแนกตามอิทธิศัพท์เฉพาะเอกพจน์ นี่เรื่องสังขยาทั้งหมด ที่เป็นปกติสังขยา และปูรณสังขยาวิธีจำแนกดังนั้นในกลุ่มปูรณสังขยาเนี่ยท่านจะไม่นำมาจำแนกวิภัตติให้ดูแล้วบอกสั่งไว้แล้วว่าถ้ามันเป็นอะ เป็นอาเป็นอะไรก็ตามวิธีเดิมๆแต่ถ้ามันเป็นสะ ลงท้ายด้วยสะตามเอกูนะวีสะ ถ้าเป็นติให้ไปตามรติเอกพจน์ ถ้าเป็นอีให้ไปตามอิทธิเอกพจน์ นอกเสียจากว่ารติไม่ได้เรียน อิทธิศัพท์ก็ไม่ได้เรียน มันเหมือนยังไงยังไม่รู้ อ่ะลองเปิดคืนไปดูเพื่อจะได้ชัดๆกลับคืนไปดูรติศัพท์ โยมบอกว่าหน้าเท่าไหร่นะ ห้าสิบสามเปิดหน้าห้าสิบสามรัตติเฉพาะฝ่ายเอกพจน์ยกเว้นอาลปนะไม่มีอาลปนะเพราะสังขยาไม่มีอาลปนะ ยกเว้นอาลปนะไปก็คือรัตติรัตติงรัตติยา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 และรัตติยา ยังไม่เอาไม่เอาทั้งหมดทุกตัวเพราะรูปไหนเป็นรูปพิเศษของรัตติไม่เอาเอาแต่รูปปกติธรรมดานั่นก็คือ นาสสมาสสมิงวิภัตนั้นน่ะ เป็นยา เอาทีนี้เรามาลองแจกดูก็ได้ทีนี้เอาเอกูนวีสติสิบเก้าเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าให้มันมีติตามท้าย ให้ดูรติศัพท์เอาไว้แต่ว่าตั้งแต่ตติยาถึงสัตตมีมันง่ายเอาแค่ยาตัวเดียวหมดเลยติยาติยาติยาหมด ดังนั้นตอนนี้เราไม่เปิดละติดูแล้วก็ออกดูออก ติติงติยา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 จบเลย ติติงแล้วก็ติยาติยาติยา อ่าจบ ลองเอกูนวีสติอ่ะ เอกูนวีสติเอกูนวีสติงเอกูนวีสติยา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  จบเท่านี้แหละ ยากไหม ยังไม่ต้องแล้วเอายาอย่างเดียวพอ ทีนี้ท่านบอกว่าถ้าคำที่ลงท้ายด้วยอีในปูรณสังขยา ให้ดูปูรณสังขยาข้างล่างเนี่ยนะในช่องอิทธิลิงเพราะว่ามัน เอกูนวีสติอะไรพวกนี้มันเป็นอิทธิลิงหมดเลยใช่ไหมดังนั้นเราก็ดูเฉพาะช่องอิทธิลิงดูนะข้างล่างเนี่ยปูรณสังขยาดูเฉพาะช่องอิทธิลิงเท่านั้นมันจะมีลงท้ายด้วย R ถ้าลงท้ายด้วย R นะเหมือนกันยาไม่ต้องไปพูดถึงแล้วแต่ถ้ามาลงท้ายด้วย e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  เนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้ไปแจกตามอิทธิเฉพาะเอกพจน์ลองดูก็ได้ เอาคำว่าอัฐมีวันอัฐมีมงคลเนี่ย เอาอัฐมีไปแจกตามอิทธิหาอิทธิก่อน อ่าเปิดอิทธิ เฉพาะฝ่ายเอกพจน์ นั่นก็คือตั้งแต่ตติยาถึงสัตตมีก็คือยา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 เหมือนกันหมด ต่างกันก็คือว่า เอกพจน์ถ้าเป็นทีฆะมาแห้งรัสสะ ยกเว้นสีวิพัฒน์ สีวิพัฒน์ท่านั้นยังเป็นทีฆะอยู่ตั้งแต่อังทุยายพัฒน์ไปจนถึงสมิงสัตมีพัฒน์แห้งรัสสะอีเป็นอีหมดเลย อัฐมีมีเพียงสีวิพัฒน์นอกนั้นจะเป็นอัฐมิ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 หมดเลยลงอังก็เป็นอัฐมิง ลงนาสัสมาสมิงก็เป็นอัฐมิยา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 มิยามิยาหมด ลองว่าดูสิ อัฐมี อัฐมิง อืมอัฐมิงอารัปณะไม่มีไง อัฐมีอัฐมิงอัฐมิยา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  ใช่แค่นั้นนอกนั้นตั้งแต่นาถึงสมิงก็คือยาหมดเลยมันไม่ต่างกันก็ง่าย เอาดูต่อไปอีกสักหน่อยนะกลับมาหน้าแปดสิบสี่ ดูย่อหน้าถัดไป เอกูนะสตังเอกูนะสตะเนี่ยนะเอกูนะสตะแปลว่าเก้าสิบเก้าร้อยหย่อนหนึ่งเนี่ยนะถึงอสังขเยยะ ท่านบอกว่าให้จำแนกตามจิตตศัพท์ทั้งสองวจนะ ก็คือสตังสตาสตานิสตังสเตสตานิสเตนะสเตหิสเตภิสตัสสะสตานังสตามหาสตสมาสเตหิสเตภิสตัสสะสตานังสตัมหิสตัสมิงสเตสุ หรือจะเอาทั้งสมาเป็น อา สมิงเป็น เอ ได้ก็ได้เหมือนกัน อย่างเนี้ยนะ เอาดูต่อไป โกติปโกติและโกติปโกติสามโกติ เขาเรียกว่าโกติตยะเนี่ยนะสามโกตินี้ท่านบอกว่าให้จำแนกตามรัตติศัพท์ทั้งสองวจนะกลับไปรัตติอีกแต่ว่าเป็นทั้งสองวจนะเลย ก็คือรัตติรัตตีรัตโย นะ นะไปดูหน้าเดิมนั่นแหละนะห้าสิบสามเหมือนเดิม <laughs> นะส่วนรูปพิเศษไม่รู้ว่ารัตโยรัตยาอะไรนะไม่เอานะ รัตโยยารัตยังอะไรนั่นนะ คำมันเป็นศัพท์พิเศษเฉพาะรัตติศัพท์ไม่เอาเราก็เอาเฉพาะรูปปกติปกติเป็นโกติโกตีโกติโย โกติงโกตีโกติโย โกติยาโกตีหิโกตีภิ โกติยาโกตีนังโกติยาโกตีหิโกตีภิโกติยาโกตีนังโกติยาโกติยังโกตีสุ ส่วนปโกติและโกติปโกติก็ทำเหมือนกัน ต่อไปย่อหน้าสุดท้ายอโขพินีอโขพินีศัพท์ให้จำแนกตามอิทถีศัพท์ทั้งสองวจนะทีนี้ก็กลับไปอิทถีอีกสองวจนะเลยอิทถีอิทถีอิทธิโย เอกพจน์เป็นพหุเอ้ยเอกพจน์เป็นรัสสะพหุพจน์เป็นทีฆะเป็นส่วนมากนะ แล้วก็ลองแจกดูก็ได้อโขพินีอโขพินีอโขพินิโย อโขพินิงอโขพินีอโขพินิโยอโขพินิยาอโขพินีหิอโขพินีภิอโขพินิยาอโขพินีนังอโขพินิยาอโขพินีหิอโขพินีภิอโขพินิยาอโขพินีนังอโขพินิยาอโขพินิยังอโขพินีสุ มีเท่านี้หมดแล้วจบปกติสังขยา